แม่คะหนูอยากพาน้องแมทไปหาพี่ลิซซี่จัง
ทำไมล่ะคะเบลล่า
ก็หนูจะพาน้องแมทไปดูพี่ลิซซี่ทำอาหาร
โอ้ยถ้างั้นนะ เราไปหาพี่ลิซซี่กันเลยค่ะในช่วงของ Kids Can Cook ค่ะ ไปด้วยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมีปาร์ตี้ที่บ้านค่ะ ทำขนมไว้รอต้อนรับเพื่อนๆดีกว่า แต่จะทำอะไรดีนะ โอ้โห มีขนมปังเยอะแยะเลยค่ะ หนูเอามาทำเป็นขนมปังกรอบค่ะ มาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เตรียมของก่อนนะคะ เอาขนมปังมาเยอะๆเลยค่ะ เนยจืด น้ำตาลทราย แล้วก็ของโปรดหนูช็อกโกแลตชิพ ก่อนอื่นเรามาทำขนมปังให้แบนก่อนค่ะ เป็นเหมือนปลาหมึกเลยค่ะ พี่ลิซซี่มีแรงเยอะเลยค่ะ แบนแล้วค่ะ พอแบนแล้วเอาไปสแตมป์หนูมีหลายรูปเลยค่ะ อันนี้รูปกระต่ายค่ะ เป็นกระต่ายแล้วค่ะ ต่อไปหนูจะทำรูปหัวใจค่ะ รูปเจ้าหญิงก็มีนะคะ มีเจ้าชายด้วยค่ะ ขนมปังหนึ่งแผ่นเราทำได้หลายรูปเลยค่ะ ระหว่างที่เราทำขนมปัง เปิดเตาอบรอไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เราได้ขนมปังสวยๆมากพอแล้ว ต่อไปเราจะต้องทาเนยค่ะ ใช้พู่กันทาแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ไปชุบน้ำตาลค่ะ เอาไปวางที่ตะแกรงอบได้ค่ะ ถ้าชอบทานช็อกโกแลตก็วางช็อกโกแลตลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปอบค่ะ แค่นี้เราก็มีขนมไว้แบ่งเพื่อนแล้วค่ะ ทานกับแยมก็ได้นะคะ ทานกับช็อกโกแลตก็อร่อยค่ะ อร่อยเลยค่ะ หรือจะจิ้มกับนมข้นก็ดีค่ะ ถ้าเราทำเยอะๆ แล้วเราเก็บใส่โหลไว้ทานได้อีกนะคะ อร่อยสนุกง่ายๆแบบนี้ลิซซี่แนะนำค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ผู้การหาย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 ผู้การแม่ติผู้การหายผู้การหาย เวลาทำอาหารอย่าให้หกรสเธอนะคะ
เพราะอะไร
เพราะเดี๋ยวมันจะเปลืองตังค์เพราะเวลาพี่ทำเลยนิดเดียวเอง
นิดเดียวเองเหรอคะ
นิดเดียว หนูเอาขนมมาทำเป็นขนมปังกรอบกรอบดีกว่าค่ะ ขนมปังกรอบกรอบดีกว่าค่ะ
กรอบเหรอกรอบกรอบได้ไหมอ่ะ วางนั้นก่อน
แค่กรอบได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
แค่กรอบได้ไหมอ่ะ
กรอบมันจะได้กรอบมากไง
ขนมปังกรอบกรอบค่ะ
โอ้ยตบมือให้ลิซซี่หน่อยค่ะ นะเก่งจะตาย
พี่ลิซซี่เก่งเหมือนเบลล่าเลยค่ะ
นั่นนะสิคะเบลล่า
อาทิตย์หน้าพี่ลิซซี่จะมีอะไรมาฝากเนาะ
โอ้ยถ้างั้นก็ต้องติดตามกันนะคะในรายการ Real Parenting นะคะ เพราะว่าวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าที่นี่เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ เบลล่าสวัสดีค่ะด้วย เอ้ยอะไรอ่ะ ก่อนสวัสดีต้องมีอย่างนี้ด้วยเหรอ?